สบายดีและสวัสดีครับ วันนี้จะพาทุกคนมาดูถนนคนเดินนะครับ ว่าจะมีคนเดินจริงๆไหมนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในกันเลยนะครับทุกคน ว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ สมชื่อถนนคนเดินจริงหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันเลยนะครับ ว่าสมชื่อที่ว่าถนนคนเดินจริงหรือเปล่า ปกติไม่มีคนเดินนะครับ วันนี้จะมีคนเดินหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันนะครับ โอ้โห สมชื่อถนนคนเดินจริงๆครับทุกคน สุดยอดจริงๆครับ ถนนคนเดินที่นครปฐมนะครับ จะเปิดทุกๆวันศุกร์ วันเสาร์ วันอาทิตย์นะครับทุกคน คนเยอะมากเลยนะครับ สมชื่อถนนคนเดินจริงๆนะครับทุกคน ใครที่อยู่นครปฐมมาเที่ยวได้นะครับ ทุกๆวันเสาร์ วันอาทิตย์ วันศุกร์นะครับทุกคน คนเยอะจริงๆนะครับ สมชื่อถนนคนเดินนะครับ ใครที่เห็นคลิปนี้อย่าลืมกดติดตาม คอมเมนต์ พูดคุยกันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับทุกคน วันนี้จะถ่ายคลิปที่นครปฐมให้ทุกคนดูนะครับ ฝากติดตาม คอมเมนต์ พูดคุยกันได้นะครับทุกคน เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป ใครที่อยู่นครปฐมจะรู้ดีนะครับว่าถนนคนเดินจะเยอะทุกวันเสาร์วันอาทิตย์นะครับ ใครที่เห็นคลิปนี้อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับทุกคน วันนี้มีโอกาสมาที่นครปฐม ถนนคนเดินนะครับ สุดยอดจริงๆครับ แม่ค้าพ่อค้าขายของที่ตลาดถนนคนเดินนะครับ ถ้าเมืองลาวเป็นแบบนี้คงจะดีนะครับทุกคน เพราะว่าเป็นถนนคนเดิน จะมีทุกๆวันเสาร์วันอาทิตย์นะครับ สุดยอดจริงๆครับ เมืองไทยนะครับ ต่างจังหวัดก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับ บรรยากาศแบบนี้ประมาณ 6 โมงนะครับทุกคน นานๆทีจะได้มาถ่ายคลิปนะครับ ใครที่ดูคลิปนี้อย่าลืมคอมเมนต์ฝากติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปไปเรื่อยๆนะครับทุกคน อันนี้จะอยู่ที่นครปฐมนะครับ คนที่นครปฐมจะรู้ดีนะครับทุกคน ใครที่เห็นคลิปนี้อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะครับ ยูทูบเบอร์ไทยลาว นานๆทีจะได้ถ่ายคลิปนะครับ เมืองไทยต่างชาติก็เดินมาเที่ยวกันนะครับทุกคน เพราะว่าจุดนี้เป็นจุดที่ขายของนะครับ ขายสินค้าทุกอย่างนะครับทุกคน นานๆทีจะได้บรรยากาศต่างจังหวัดให้ท่านผู้ชมดูนะครับ โอ้โห เยอะมากเลยนะครับ อันนี้เราเดินยังไม่สุดทางนะครับ ยังอยู่นะครับทุกคน ยังไกลมากเลยนะครับ เดินจนขาลอยหมดแล้วนะครับ ยังไม่ถึงเลย คนเยอะมากเลยนะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับทุกคน บรรยากาศต่างจังหวัดนะครับ เป็นตลาดขายสินค้า ขายของกินนะครับทุกคน